ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองชายสวมหน้ากาก หวังซื่อจ้องมองบุตรสาวด้วยสายตารังเกียจเจ้ามิอยากรอก็ต้องรอมิเช่นนั้นพวกเราก็มิมีอันใดต้องสนทนากันอีก เมื่อนึกถึงคืนวันที่ต้องเป็นขอทานหลินเหมยก็สั่นเทาไปทั้งร่างตีให้ตายเยี่ยงไรนางก็มิอยากเป็นขอทานอีกแล้วแม้ว่าตอนนี้จะมิได้มีความสุขแต่ก็ดีกว่าตอนนั้นมากโข เพื่อวันคืนที่ดีในภายภาคหน้าหากตอนนี้จะลำบากสักหน่อยคงมิเป็นอันใด ในขณะที่หลินเหมยกำลังครุ่นคิดหวังซื่อก็ครุ่นคิดอยู่ในใจเช่นกันว่าควรจะใช้วิธีใดเข้าไปใกล้ชิดหลินจง นางทราบดีว่าหลินจงมิชอบหน้านางเรื่องต่างๆที่นางเคยกระทำลงไปในอดีตทำให้หลินจงขุ่นเคืองเล็กน้อย ตั้งแต่โบราณมีคำกล่าวที่ว่าความรักของสามีภรรยาลึกซึ้งดั่งมหาสมุทรหลินจงเป็นคนใจอ่อนขอเพียงแค่นางทำตัวอบอุ่นอ่อนโยนและเกลี้ยกล่อมเขาสักหน่อยรับประกันได้เลยว่าเขาจะมิถือโทษโกรธนาง นางจำต้องใช้กลอุบายบังคับให้เขาแต่งงานกับนางอีกคราไหนเลยจะรอให้เขาเต็มใจได้ หวังซื่อรู้สึกว่าตนเองรู้จักหลินจงเป็นอย่างดี ดังนั้นนางจึงตัดสินใจว่าอีกมิกี่วันข้างหน้า นางจะไปหาหลินจงอีกคราหลังจากตัดสินใจได้แล้วในใจของหวังซื่อก็มิได้ตื่นตระหนกอีก นางสวมใส่เสื้อผ้าแล้วออกไปปรนนิบัตินางหลินต่อทันที มิกี่วันต่อมาหลินหรวนขึ้นไปฝึกฝนพลังวิเศษของนางบนภูเขานางลงมาจากภูเขาในยามเว่ยพร้อมกับผักสดจากนั้นก็สอนหลินเถี่ยจู้อ่านตำรา หลินหรวนสอนหนังสือให้หลินเถี่ยจู้ที่ลานด้านหน้า ประการแรกเป็นเพราะว่าห้องหนังสือมิได้กว้างขวางมากนัก ดังนั้นจึงมิเหมาะที่จะนั่งยัดกันอยู่ในนั้น ประการที่สองบัดนี้มิมีผู้ใดอยู่บ้านเลยสักคนนางกลัวว่าชาวบ้านจะนำเอาเรื่องนี้ไปนินทา ถึงแม้ว่านางจะมิสนใจเรื่องชื่อเสียงทว่านางจำต้องคิดแทนหลินเถี่ยจู้ถึงเยี่ยงไรเขาก็เรียกนางว่าอาจารย์หากชาวบ้านนำเอาเรื่องนี้ไปซุบซิบนินทาในอนาคตเขาคงหาภรรยามิได้เป็นแน่ ดังนั้นนางจึงขอให้ป้าโจมาอยู่เป็นเพื่อนนางทั้งยังขอให้นางพาซานหลางมาด้วยอีกคน ป้าโจปฏิบัติต่อนางเป็นอย่างดี ดังนั้นนางจึงคิดว่าถ้าหากโจซานหลังยินยอมที่จะเรียนตำรา นางก็จะสอนเขาไปพร้อมๆกับหลินเถี่ยจู้ โจซานหลังมิสนใจที่จะร่ำเรียนตำราทว่าลุงโจกับป้าโจกลับคาดหวังให้เขาร่ำเรียนพอได้ยินว่านางอยากจะสอนหนังสือให้ซานหลังลุงโจกับป้าโจก็มีความสุขเป็นอย่างมากพวกเขานำตะกร้าที่เต็มไปด้วยไข่ไก่มามอบให้นางแทนค่าเล่าเรียน หลินหรวนเองก็มิได้เกรงใจแต่อย่างใดนางยินดีที่จะรับไข่ไก่เหล่านั้น ป้าโจมักจะนั่งปักผ้าอยู่ข้างๆพวกนางสักพักก็จะลุกไปต้มชามาให้พวกนางดื่มเพื่อดับกระหาย สิ่งที่หลินหรวนสอนสามารถนำไปใช้ได้จริงเช่นคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันและการคำนวณเบื้องต้นถึงเยี่ยงไรพวกเขาก็มิได้ไปสอบเคิร์ดวี่อยู่แล้วพวกเขาเรียนเพียงเพื่อให้เกิดความตระหนักรู้ก็เท่านั้น ในตอนแรกเริ่มโจซานหลังมิอายาเกรียนเลยสักนิดทว่าป้าโจมักจะนำเอาเขาไปเทียบกับหลินเถี่ยจู้อยู่เรื่อย หลินเถี่ยจู้ตั้งใจเรียนเป็นอย่างมากสิ่งที่หลินหรวนสอนในวันนี้วันต่อมาเขาก็จำได้ทั้งหมดแล้วทั้งยังเขียนตัวอักษรได้มิเลวอีกด้วยถึงแม้ว่าจะเขียนได้มิละเอียดมากนักแต่ก็พอจะทราบว่าเขาตั้งใจมากเพียงใด หลินหรวนชอบที่เขาตั้งใจเรียนว่านอนสอนง่าย ดังนั้นนางจึงกล่าวชมเขาอยู่บ่อย ฮ่าฮ่า โจซานหลางมีนิสัยมิยอมผู้ใดเขาถูกมารดาเยาะเย้ยอยู่ทุกวันทว่านางกลับกล่าวชมหลินเถี่ยจู้ให้เขาฟังทุกๆวันเช่นนั้นสิ่งนี้ทำให้เขาดูเหมือนคนไร้ประโยชน์หลังจากนั้นโจซานหลางก็เหมือนได้รับแรงบันดาลใจให้ฮึดสู้และเริ่มแข่งขันกับหลินเถี่ยจู้ด้านการเรียน หลินหรวนเน้นสอนเกี่ยวกับการคำนวณให้แก่โจซานหลางมิน่าเชื่อว่าคนผู้นี้พอจริงจังขึ้นมาก็ก้าวหน้ามิน้อยไปกว่าหลินเถี่ยจู้ หลินเถี่ยจู้คิดว่าตนเองเป็นศิษย์อันดับหนึ่งของอาจารย์ ผลสรุปว่าโจซานหลางพยายามมากกว่าเขาเสียอีก ดังนั้นเขาจะยอมให้เป็นเช่นนี้ได้เยี่ยงไรคงต้องทุ่มเทจนสุดความสามารถแล้ว เมื่อโจซานหลางเห็นว่าตนเองกำลังจะถูกทิ้งเขาจึงตั้งใจอย่างสุดกำลัง ทั้งสองไล่ตามกันมาติดๆเกิดเป็นวัฏจักรที่ดีงามขึ้นมาโดยมิได้ตั้งใจทว่าสิ่งนี้ทำให้หลินหรวนและป้าโจมีความสุขมากยิ่งนัก ในขณะที่หลินเถี่ยจู้และโจซานหลางกำลังตั้งใจฝึกฝนอยู่นั้นหลินหรวนก็มิได้เกียจคร้านเช่นกันพวกเขาทั้งสองคนเขียนตัวอักษรลงบนพื้นทรายส่วนนางฝึกคัดลายมือด้วยพู่กัน นางเคยชินกับการใช้ปากกาพู่กันในยุคสมัยนี้ใช้มิง่ายนัก ดังนั้นทุกคราที่นางเขียนตัวอักษรแทบมิต่างอันใดกับไก่เขี่ย โบราณมีคำกล่าวที่ว่าตัวอักษรก็เหมือนคน นางเป็นสตรีที่ยอดเยี่ยมเพียงนี้แต่ดันเขียนตัวอักษรเหมือนไก่เขี่ยนี้มันมิขายหน้าไปหน่อยหรือ ดังนั้นนางจำเป็นต้องฝึกคัดลายมือ นางมิได้ต้องการให้เขียนออกมางดงามแค่ให้ดูเรียบร้อยสบายตาและให้ผู้อื่นเขียนตามได้ก็พอ มิกี่วันต่อมาลายมือของหลินหรวนก็ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดแม้จะมิถึงขั้นที่เรียกว่างดงามแต่อย่างน้อยก็ดูมิเหมือนไก่เขี่ยแล้ว ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมามีฝนตกติดต่อกัน ดังนั้นอากาศจึงเริ่มเย็นลงหมู่บ้านหลินอยู่ติดกับภูเขาอากาศย่อมเย็นกว่าในตัวเมืองอยู่แล้ว เมื่อหลินหรวนขึ้นไปบนภูเขาเห็นว่าบนยอดเขามีไอหมอกปกคลุมอยู่จาง ฮ่าฮ่า และในราตรีนั้นหิมะก็ตกลงมา อุณหภูมิในภูเขาลดฮวบลงหลินหรวนมิได้กลัวความหนาวแต่ก็ยังอดที่จะหนาวสั่นมิได้ หลินหรวนกระชับเสื้อผ้าให้แน่นขึ้น จากนั้นก็สาวเท้าเข้าไปในป่าลึกแล้วรอให้เสือสองแม่ลูกมาหา ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงกระบี่ดังแว่วมาแต่ไกล ในตอนแรกหลินหรวนคิดว่าตนเองคงหูฝาดแต่พอตั้งใจฟังดีๆเป็นเสียงกระบี่กระทบกันอย่างแท้จริง หรือว่ามีคนในหมู่บ้านขึ้นมาบนภูเขา แต่เหตุใดถึงได้มีเสียงแบบนี้เล่า หลินหรวนรู้สึกงุนงงเล็กน้อย ดังนั้นนางจึงตัดสินใจเดินไปดู ทันใดนั้นต้าหูกับเสี่ยวหูก็วิ่งเข้ามาพวกมันมีประสาทรับรู้ที่ไวกว่าหลินหรวน ดังนั้นพวกมันจึงจับเสียงเหล่านั้นได้อย่างรวดเร็ว เสือสองแม่ลูกตกอยู่ในสภาวะตื่นตัวขึ้นมาทันใด หลินรวนกังวลว่าจะมีคนมาพบพวกมัน ดังนั้นนางจึงกล่าวกับต้าหูว่าเจ้าพาเสี่ยวหูกลับไปยังหุบเขาก่อนเถิดข้าจะไปดูสถานการณ์สักหน่อยหากมีอันตรายอันใดข้าจะรีบเรียกพวกเจ้า ต้าหูคำรามเสียงต่ำจากนั้นเสือสองแม่ลูกก็เดินกลับไปยังทิศทางของหุบเขา รอจนกระทั่งเสือสองแม่ลูกจากไปแล้วหลินรวนจึงเดินตามเสียงไปเรื่อย ฮ่าฮ่า ยิ่งเข้าไปใกล้มากเท่าใดเสียงกระบี่กระทบกันยิ่งชัดขึ้นเท่านั้น หลังจากเดินเข้าไปราวห้าร้อยเมตรหลินรวนจึงหยุดยืนอยู่ด้านหลังต้นไม้ใหญ่ ห่างจากตรงนี้ไปอีกสิบเมตรเป็นที่ราบซึ่งล้อมรอบด้วยภูเขามีชายสวมใส่หน้ากากในชุดสีดำกลุ่มใหญ่กำลังล้อมชายชุดดำผู้หนึ่งเอาไว้ นี่เป็นฉากการต่อสู้ที่นางเคยเห็นในโทรทัศน์เมื่อชาติก่อนชายสวมหน้ากากส่งสัญญาณลับให้กันเพื่อเข้าไปโจมตีชายชุดดำผู้นั้น ในขณะที่ถูกห้อมล้อมด้วยชายสวมหน้ากากชายชุดดำผู้นั้นก็มิได้แสดงท่าทีตื่นตระหนกแต่อย่างใดทุกย่างก้าวเขาเดินแบบสบายๆราวกับกำลังเดินเล่นในทุ่งหญ้าอย่างไรอย่างนั้นแส้ในมือของเขาราวกับงูสีดำที่กำลังไร่รำท่ามกลางชายสวมหน้ากากทุกคราที่เขาเหวี่ยงแส้ออกไปมันจะโจมตีไปที่ชายสวมหน้ากากคนใดคนหนึ่ง แส้ยาวทำมาจากวัสดุพิเศษบางอย่างมันดูเหมือนนุ่มนิ่มทว่าจริงแล้วมันแข็งเป็นอย่างมากเมื่อแส้ปะทะกับกระบี่ของชายสวมหน้ากากก็จะเกิดเสียงโลหะกระทบกันในบางคราก็จะเกิดประกายไฟวาบออกมา เมื่อชายสวมหน้ากากเห็นว่าอีกฝ่ายโจมตีโดยมิเอ่ยอันใดทั้งยังทำร้ายคนของเขาจนได้รับบาดเจ็บจำนวนมากพวกเขาจึงส่งสัญญาณลับกันทันใด